GAC AION คือใคร ค่าย EV ขายดีอันดับ สาม ของโลก ตั้งโรงงานผลิตในไทย เปิดตัวแน่ปลายปีนี้ โอ้โห มาอีกค่ายแล้ว น่าตื่นเต้นจัง เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก อี วี กับ Daily อี วี News นะครับ พบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามช่องทางใหม่นะ เว็บไซต์ อี วี การันตี ดอท เน็ต นะ และ ไลน์ Open Chat Welldone เอฟ ซี X Trader เค พี นะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตและพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียว นับว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่สะเทือนวงการรถยนต์ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะ เล่นเอาค่ายเดิมอย่างค่ายญี่ปุ่นมีปวดหัวหนักแน่นอนนะ เพราะว่ามีค่ายรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่อย่าง GAC AION นะครับเตรียมมาทำตลาดในประเทศไทยปีนี้นะ เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัท GAC AION ได้ลงนามทำข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัท Grow Integrate ในการทำตลาดและจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ GAC AION ในประเทศไทยนะ โดยจะเริ่มครั้งแรกนะ ไตรมาส สาม ปีนี้นะครับ ภายใต้สักขีพยานของทางผู้ว่าราชการกรุงเทพท่านชัชชาตินะครับ แล้วก็ผู้นำรัฐบาลมณฑลกวางตุ้งของจีนนะครับ ร่วมเป็นสักขีพยานในการทำบันทึกข้อตกลงครั้งนี้นะฮะ รายละเอียดของการลงนามมีอยู่ สาม ข้อหลักๆด้วยกัน ข้อแรกนะครับก็คือบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นนะครับ จะเป็นสำนักงานใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ นับว่าเป็นบริษัทลูกของเครือ GAC AION นะ สาขาแรกที่ออกมาอยู่นอกประเทศจีนนะครับ คือจะเน้นทำตลาดในโซนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ คือพูดง่ายๆจะดันไทยเป็นฮับนะ โดยเฉพาะรถไฟฟ้าพวงมาลัยฝั่งขวานะครับ อันที่สองนะครับก็คือจับมือ dealer ในการรุกตลาดไทยนะ ก็คือเปิดหา dealer ใครมีศักยภาพในการจัดจำหน่ายรถไฟฟ้าแบรนด์ GAC AION บ้างนะครับ จะยกระดับและทำตลาดไปพร้อมๆกัน ข้อที่สามนะครับก็คือเตรียมที่จะวางแผนผลิตในประเทศไทยนะ โดยใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศหรือ localize นะครับ ภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดภาษี ค่าธรรมเนียม เงินอุดหนุนเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะ เพื่อให้ได้เข้าร่วมมาตรการ อี วี หรือเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนี่เองนะครับ ซึ่งอันนี้นะก็ต้องบอกว่าเป็นคีย์สำคัญที่เขาลงทุนนะ ไม่ได้แค่ตั้งบริษัทอย่างเดียวนะครับ ตั้งโรงงานที่จะผลิตในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ด้วย โดยทาง GAC AION บริษัทแม่นะครับ มีแผนที่จะลงทุนเพื่อตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ ย้ำว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าประเภท บี อี วี หรือ Battery Electric Vehicle อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เน้นตลาดรถพวงมาลัยฝั่งขวาทั้งหมดนะ โดยเฉพาะกลุ่มอาเซียนนะครับ ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะทีนี้เรามาดูนะครับว่าบริษัทแม่เนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะครับ อย่าง GAC AION นะครับบอกว่ามีความพร้อมนะในการจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสามารถผลิตได้ ถึง ห้าแสน คันต่อปีนะครับ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยเขาบอกว่ารถที่ผลิตได้ในประเทศจีนเนี่ยเขาจะผลิตพวงมาลัยฝั่งขวาเพื่อมาทำตลาดในประเทศไทยก่อนนะ ก็คือเหมือนค่ายอื่นๆนะ ก็คือนำเข้าทั้งคันเข้ามาแบบ ซี บี ยู นะ หรือ Complete Build Unit นะครับ ทีนี้นะฮะเรามาดูว่ายอดขายที่เขาขายเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง จากข้อมูลเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าข้อมูลการขายรถยนต์ไฟฟ้าในเดือนมิถุนายนเนี่ย GAC AION นะสามารถขายรถใหม่นะที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันสิบสาม คันนะครับ ขณะที่ BYD นะฮะขายไปทั้งหมด สองแสนห้าหมื่นสามพันสี่สิบหก คัน ซึ่งทำให้ GAC เนี่ยขึ้นเป็นอันดับสองของจีน และกลายเป็นอันดับสามของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือเป็นรองแค่ BYD เท่านั้นเอง ทีนี้นะเรามารู้จักกันว่า GAC AION คือใครนะครับ เดิมทีนะบริษัทแม่ชื่อว่า GAC หรือกวานฉีนะครับ ชื่อเต็มก็คือบริษัทกวางโจวออโตโมบิลกรุ๊ปนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนนะฮะ ตั้งอยู่ในเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างรัฐบาลเมืองกวางโจวนะครับ แล้วก็บริษัทเอกชนนะ คล้ายๆ บริษัทรัฐวิสาหกิจนะฮะ ซึ่งก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะ ประมาณ ยี่สิบหก ปีนี่เองนะครับ โดยที่มีการร่วมทุนนะ บริษัทเอกชนก็จะเป็นบริษัทต่างชาติอย่าง Honda Toyota Mitsubishi Fiat Chrysler นะครับ ซึ่งบริษัทพวกนี้นะก็คือใช้บริษัทกว้านฉีหรือ GAC เนี่ยในการรับจ้างผลิตรถยนต์เพื่อทำตลาดในประเทศจีนเป็นหลักนะครับ ช่วงแรกๆก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะ โอ อี เอ็ม เป็นหลักนะครับ พอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ระดับหนึ่งนะ ตอนนั้นเนี่ยเทรนด์เรื่องของพลังงานใหม่รัฐบาลสนับสนุนเรื่องของรถพลังงานใหม่ดันค่อนข้างเยอะนะครับ ทาง GAC Group นะฮะก็ได้ผลักดันเปิดบริษัทใหม่ในปี สองพันสิบเจ็ด นะชื่อ GAC New Energy นะครับเพื่อจะแยกออกมาพัฒนารถยนต์พลังงานใหม่อย่างรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี นี่เองนะครับ โดยใช้เงินลงทุนตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเฟสแรกนะครับ สี่จุดเจ็ด พันล้านหยวนนะครับ โดยมีกำลังการผลิตนะฮะอยู่ที่ สองแสน คันต่อปีนะฮะต้องบอกโอ้โหลงเงินค่อนข้างเยอะเลยนะจนกระทั่งในปี สองพันสิบแปด นะก็ได้คลอดรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกนะครับ ภายใต้บริษัท GAC New Energy นะครับ โดยใช้แบรนด์ชื่อว่า AION นะครับ ซึ่ง เอ ไอ นี่มาจาก Artificial Intelligence นะครับ หรือปัญญาประดิษฐ์นะ เราจะเห็นว่ารถในอนาคตเนี่ยมันต้องเป็นเหมือน smart นะ มันต้องคิดเองได้นะ เผื่อจะขับอัตโนมัติโดยไร้คนขับได้นะครับ ส่วน On แปลว่าเปิดนะ เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของแบรนด์ที่มีต่อรถยนต์ไฟฟ้านะ ซึ่งเขามองว่ารถในอนาคตเนี่ยคำว่า AION เนี่ยมันน่าจะเป็นความหมายที่ใช้ทั้งไฟฟ้าและใช้ความเป็น smart อย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นี่เองนะครับ จนกระทั่งมาถึงปี สองพันยี่สิบ นะฮะทาง GAC Group เนี่ยก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า GAC AION นะครับหรือ GAC New Energy เนี่ยแยกเป็นอิสระกับบริษัท GAC เลยก็ว่าได้ เพราะว่า GAC ในประเทศจีนเนี่ยมีทั้งผลิตรถน้ำมัน แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะครับเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยมัน conflict กันก็เลยให้แยกกันออกมาดีกว่านะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะเป็นบริษัท GAC AION New Energy Vehicle อย่างเป็นทางการก็คือพูดง่ายๆนะจะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ AION อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็ได้มีการรีโลโก้ใหม่นะครับจากของเดิมที่เป็น GAC AION นะฮะเปลี่ยนเป็นโลโก้ตัวสามเหลี่ยมนะฮะอ่าอันนี้ออกมาเขาบอกว่า rebrand ใหม่นะเพื่อจะชูคำว่า AION นะเป็นแบรนด์ของรถยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ทีนี้เรามาดูเทคโนโลยีของแพลตฟอร์ม GAC AION กันนะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับ โดยที่ทาง GAC AION มีแพลตฟอร์มของตัวเองชื่อ เอ อี พี AION Electric Platform นะครับ ซึ่งถูกวิจัยและพัฒนาโดยกลุ่มของ GAC New Energy นี่เองนะครับ โดยที่เขาพิจารณาอยู่ ห้า หัวข้อหลักๆนะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของการวางตำแหน่งแบตเตอรี่นะฮะ จะต้องวางให้ต่ำที่สุดให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำเพราะมันมีผลกับการเข้าโค้งและสมรรถนะของรถนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดการพื้นที่นะ ยิ่งจัดการพื้นที่ได้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะวางแบตเตอรี่ได้เยอะวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือแพลตฟอร์มเนี่ยต้อง scalability ได้ก็คือจะต้องยืดลดหดปรับขนาดได้นะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องถูกไปใช้ในรถที่มันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น city car รถซีดาน เอส ยู วี นะก็คือปรับยืดหดนะเปลี่ยนแค่กระดองเฉยๆนะครับ อันที่สามนะฮะก็คือระยะทางไกลนะครับ ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะรองรับเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่มีความจุพลังงานที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะต้องบอกว่า GAC AION เนี่ยสามารถทำรถยนต์ที่วิ่งได้ไกลเกิน หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จได้แล้วนะจากแพลตฟอร์มอันนี้นะครับ อันที่สี่นะครับก็คือความสามารถในการชาร์จอย่างรวดเร็วนะ ต้องบอกว่าวันนี้นะ pain ที่สำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าเลยก็คือการเติมพลังงานที่นานนะครับ ดังนั้นนะเทคโนโลยีในการชาร์จจะต้องเร็วขึ้น และสุดท้ายนะตัวแพลตฟอร์มจะต้องรองรับการเชื่อมต่อนะไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการขับเคลื่อนแบบอัตโนมัตินะโดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์นะฮะโดยที่เขาเรียกว่า over the air นะก็สามารถอัปเดตได้นะครับ แล้วก็การต่อระบบ Infotainment กับระบบภายนอกนะครับ ซึ่งทางแพลตฟอร์ม เอ อี พี นะครับหรือ AION Electric Platform ก็มีซอฟต์แวร์ของตัวเองนะครับ ชื่อว่า Adigo นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่า โอ้โห นี่ทาง GAC AION พัฒนาขึ้นมาเองทั้งหมดเลย หลังจากที่เรารู้จักเทคโนโลยีแพลตฟอร์มของ GAC AION กันนะ เรามาดูตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไงนะครับ โดยรถรุ่นแรกนะครับ ต้องบอกว่าเขาคลอดออกมานะก็คือปี ส องพันสิบแปด นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้เขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องแจ้งเกิดกับแบรนด์ GAC AION ให้ได้นะครับ กับเจ้าตัวรุ่น AION S นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะเป็นรถไฟฟ้าเป็น C ซีดานนะหรือรถเก๋งขนาดกลางนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถที่flagship อัดเทคโนโลยีมาที่จะทำให้คนรู้จักรถไฟฟ้าครั้งแรกของ GAC ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์ม เอ อี พี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ที่มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้านะครับแบบ พี เอ็ม เอส เอ็ม ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะที่มีความจุ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะหรือ แอล เอฟ พี นะครับ วิ่งได้ต่อ หนึ่ง การชาร์จอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และใน สอง ปีถัดมานะเจ้าตัว AION S นี้นะก็ถูกพัฒนาต่อยอดนะมาเป็นแพลตฟอร์ม เอ อี พี สองจุดศูนย์ นะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กับชื่อรุ่น AION S Plus นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามีการปรับเพิ่มนะ มีเพิ่มขนาดมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลวัตต์นะ ให้แรงม้าสูงขึ้นเป็น สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ แถมแบตเตอรี่นะฮะเขาก็จุขนาดให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ จาก ห้าสิบแปดจุดแปด เป็น หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลขึ้นนะฮะ จาก ห้าร้อยสิบ เพิ่มมาอีก ร้อย โลเป็น หกร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี โอ้โห จะเห็นว่าพอเทคโนโลยีแพลตฟอร์มมาพัฒนานะฮะ รถก็แรงขึ้นและวิ่งได้ไกลขึ้น และในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ได้พัฒนาเปิดตัวรุ่นที่ สอง ออกมานะครับ กับเจ้าตัว GAC AION แอล เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะก็คือใช้แพลตฟอร์ม เอ อี พี หนึ่งจุดศูนย์ นะ เอามาขยายนะให้เป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่นะ หรือเป็น ซี เอส ยู วี เลยก็ว่าได้นะสำหรับเจ้าตัว GAC AION แอล เอ็กซ์ นะ โดยขุมพลังนะครับจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้า Front Wheel Drive นะครับ ใช้มอเตอร์แบบ พี เอ็ม เอส เอ็ม นะ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง สามร้อย กิโลวัตต์นะ ก็คือมีหลายสเปคนะ ให้แรงม้าตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะฮะถูกค่อนข้างใหญ่นะ แบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบสาม กิโลวัตต์อาวนะ เป็นแบต แอล เอฟ พี นะ วิ่งได้ต่อ หนึ่ง การชาร์จนะ อยู่ที่ หกร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เขาก็เอาเจ้าตัว AION แอล เอ็กซ์ เนี่ยมาพัฒนาขึ้นมาเป็น เอ อี พี สองจุดศูนย์ นะครับ โดยใช้ชื่อ แอล เอ็กซ์ Plus นะครับ ซึ่งตัวนี้นะก็ได้เพิ่มแบตเตอรี่เข้าไปอีกนะ จาก เก้าสิบสาม กิโลวัตต์อาวเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะ สามารถวิ่งได้ต่อ หนึ่ง การชาร์จนะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแรกๆนะ ที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งได้ระยะทางเกิน หนึ่งพัน ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัว แอล เอ็กซ์ Plus นะ ซึ่งทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาถึงรุ่นที่ สาม นะในปี สองพันยี่สิบ นะก็คือเจ้าตัว Aion V นี่เองนะซึ่งบอกว่าเป็นรถ เอส ยู วี Crossover ที่เป็นไฟฟ้าของ GAC AION นะหลายคนบอกเอ้ยทำไมเดี๋ยวมีตัว Plus ไม่ Plus นะคือต้องบอกว่าตัวที่เป็น Plus เนี่ยก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด คือเขาเอาตัวเก่าออกมานะมารีเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับก็คือเพิ่มสมรรถนะเพิ่มกำลังเพิ่มระยะทางเข้าไปนะอย่างเจ้าตัว Aion V นะก็เป็น เอส ยู วี Crossover คันแรกนะซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็มีค่ายเขาก็เอาไปทำนะอย่างเจ้าตัว Mitsubishi Airtrek เนี่ยก็เอาเจ้าตัว Aion V เนี่ยแพลตฟอร์มเนี้ยเอาไปทำเป็นไฟฟ้านะครับซึ่งเจ้าตัว Aion V เนี่ยก็คือคลอดมาในปี สองพันยี่สิบ นะสามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับซึ่งมีขุมพลังนะก็คือเป็นแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด เจ็ดสิบสองจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะครับเราจะเห็นว่าโอ้โหรถ เอส ยู วี Crossover นะฮะของ GAC เนี่ยหรือรถที่เป็นแพลตฟอร์มของ GAC ทั้งหมดเนี่ยฮะสามารถจุแบตเตอรี่ได้ค่อนข้างเยอะนะถ้าเห็นจากรถหลายๆรุ่นแล้วนะครับอย่าง Aion V นี่ เจ็ดสิบสองจุดสาม นะถ้า Atto ทรี ก็ประมาณ หกสิบเอ็ด กว่าๆเท่านั้นเองนะก็ถือว่าเยอะนะครับส่วนขุมพลังมอเตอร์ที่ใช้ก็คือจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้า พี เอ็ม เอส เอ็ม นะขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์นะครับทีนี้นะฮะหลังจากที่ Aion V ออกมานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะก็คือเอามาอัปเกรดอะพูดง่ายๆนะครับก็เปลี่ยนจาก Aion V ธรรมดาเป็น Aion V Plus ขึ้นมานะอะไรที่เป็น Plus เนี่ยคือใช้แพลตฟอร์มใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้นะก็มีการเปลี่ยน redesign ปรับเปลี่ยนรูปโฉมนะครับแล้วก็เพิ่มเทคโนโลยีที่สำคัญก็คือเทคโนโลยี fast charge ที่เร็วขึ้นนะครับก็คือรองรับไฟชาร์จได้ แปดร้อยแปดสิบ โวลต์นะฮะหรือกำลังสูงสุดได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์โหรับเครื่องชาร์จได้ตั้ง สี่ร้อยแปดสิบ กว่าเนี่ยคือต้องบอกว่าจะทำให้ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยสั้นลงเรื่อยๆนะครับสำหรับเทคโนโลยีเจ้าตัว Aion V ตัวนี้ และรุ่นล่าสุดนะฮะของทาง GAC AION ที่เปิดตัวออกมานะครับก็คือเจ้าตัว Aion Y นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นรถ Compact เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับแต่บ้านเราหลายคนก็บอกเฮ้ยใช่เหรอมันคือ Compact เอ็ม พี วี หรือเปล่านะครับแต่ทางบริษัทแม่เขาก็บอกยืนยันว่าเป็น เอส ยู วี Compact นะครับเจ้าตัว Aion Y นะครับเป็นรถที่ใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์ม เอ อี พี สองจุดศูนย์ นะแน่นอนนะเพราะเปิดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่ สองจุดศูนย์ นะครับเจ้าตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้าขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์นะฮะให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าส่วนขุมพลังอย่างแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่พัฒนา in-house หรือภายในของทาง GAC เองตัวนี้นะความจุนะฮะมีหลากหลายขนาดเลยเลยเริ่มต้นนะครับก็คือแบตเตอรี่ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์อาวมากไปถึง แปดสิบ กิโลวัตต์อาวนะระยะทางก็มีตั้งแต่ สี่ร้อยแปดสิบ ถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ในปีถัดมานะครับ เจ้าตัว AION Y เนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ แน่นอนนะผมเชื่อหลายคนก็คงเดาได้นะ ก็คือชื่อรุ่น AION Y Plus นี่เองนะครับสำหรับเจ้าตัว AION Y Plus นะเปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยมีการปรับรูปโฉมแล้วก็ปรับไซส์ขนาดรถให้ใหญ่ขึ้นนะครับ คือตัวรถเนี่ยจะยาวขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะฮะ ไซส์เนี่ยน่าจะไปอยู่ในกลุ่มตลาดที่ชนกับราคาพวกอย่าง เอ็ม จี แซด เอส EV BYD Atto ทรี ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว AION Y Plus นะฮะ ทีนี้เรามาดูขุมพลังนะครับสำหรับเจ้าตัว AION Y Plus เนี่ยถูกแบ่งออกมาเป็น สาม รุ่นด้วยกันในการทำตลาดนะครับ เริ่มต้นนะก็คือรุ่น Standard Range นะ Standard Range เนี่ยจะใช้มอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตรนะฮะ แบตเตอรี่ที่ใช้นะเป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตหรือ แอล เอฟ พี ขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นราคาไม่แรงนะครับ และรุ่นถัดมานะก็คือจะเป็นรุ่น Standard Range Plus นะครับ ก็คือเอารุ่น Standard เนี่ยมาอัปเกรดเพิ่มมอเตอร์ให้ใหญ่ขึ้น เพิ่มแบตให้ใหญ่นะฮะ โดยที่มอเตอร์จะเพิ่มเป็นขนาด สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดนะให้มากสุด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นนะเป็น หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางเป็น สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ และส่วนตัว Long Range นะฮะ มอเตอร์เนี่ยจะเหมือนกับเจ้าตัว Standard Range Plus เลยนะ ก็คือ สองร้อยสี่ แรงม้า สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แต่แบตเตอรี่จะถูกขยายขึ้นเป็น หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางจะวิ่งได้ไกลสุดนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าไกลสุดของ AION Y Plus คือ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ก็สรุปนะครับ การที่ GAC AION ค่ายรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่อันดับ สาม ของโลกนะครับ เตรียมมาเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการปลายปีนี้แล้วนะ หลายคนก็บอกว่า โอ้โห มันสะเทือนวงการรถยนต์ประเทศไทยเลยนะ โดยเฉพาะกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้านะครับ จากแผนกแผนกหนึ่งนะฮะ อยู่ในเครือ GAC Group นะครับ วันนี้เนี่ยแยกออกมาเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวภายใต้ชื่อแบรนด์ GAC AION นะครับ มีเทคโนโลยีแพลตฟอร์มของตัวเองอย่าง เอ อี พี แพลตฟอร์ม เทคโนโลยี Infotainment และระบบช่วยขับอย่างระบบ Adigo นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าวันนี้ GAC ค่อนข้างเอาจริงนะ ในการพัฒนารถแห่งอนาคตนะ จะไม่ใช่แค่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ยังมุ่งไปสู่เรื่องของ เอ ไอ การทำรถไร้คนขับในอนาคตข้างหน้า นี่เรายังไม่พูดถึงรถที่ทำออกมาแล้วนะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง เอ อี พี สามจุดศูนย์ ที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถไฮเปอร์คาร์ซึ่งผมไปเห็นมาแล้วนะ ที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ที่ผ่านมา เปิดเป็นปีกนกนะฮะ เป็นรถแบบ performance สูงนะฮะศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาไม่เกิน สอง วิเนี่ย จะเห็นว่า โอ้โห โคตรเจ๋งนะฮะคือ GAC AION เนี่ยพัฒนาไปไกลมากๆเลย แถมวันนี้นะเขามาลงในประเทศไทยมาตั้งโรงงาน มาทำให้ไทยเนี่ยเป็น headquarter นะหรือสำนักงานใหญ่ในการผลิตรถพวงมาลัยฝั่งขวาส่งออกไปทั่วอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้นะ ซึ่งบอกว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยนะ ในการยกระดับอุตสาหกรรมจากรถน้ำมันไปสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างเต็มตัวนะ การที่เราจะเป็นฮับ อี วี ในอนาคตข้างหน้านะต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลเกินฝันแล้วนะครับ ส่วนรถรุ่นไหนจะมาเปิดตัวในปีนี้บ้างนะ เราก็มาติดตามดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหน Aion Y Plus ไหม หรือ Aion S หรือ Aion V หรือ Aion แอล เอ็กซ์ นะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาเดากันนะ และแน่นอนนะ เปิดตัวในงาน Motor Expo นะมหกรรมยานยนต์ปลายปีนี้นะครับ รอรับชมได้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะ ชอบรุ่นไหนนะ สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยนะครับ ไว้ถ้ามีเนื้อหาอัปเดตอะไรเจ๋งๆนะ จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ